โรงเรียนอนุบาลชุมชนภูกระดึง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 จัดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จัดเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ เป็นสถานศึกษาพอเพียง เป็นแกนนำโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School และเป็นโรงเรียนสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข การดำเนินงานประกอบการเสนอขอรับพิจารณาเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ 10,000 คุรุชนคนคุณธรรมประเภทครูประจำปีการศึกษา 2564 ผู้ขอรับการพิจารณานายธนสันต์ เมฆวัน ตำแหน่งครูโรงเรียนอนุบาลชุมชนภูกระดึง มีผลการประพฤติด้านการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานดังนี้ ด้านความพอเพียง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนอยู่ในความพอเพียง โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตและนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงาน โดยยึดหลักพอประมาณมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันบนเงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรม ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 รู้จักประหยัดอดออม ใช้จ่ายตามความเหมาะสม มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียน รู้จักประหยัดและอดออมผ่านกิจกรรมในชุมนุมนาฏศิลป์ ยึดหลักความพอเพียงในการดำรงชีวิตประจำวัน ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด รวมถึงมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักพิษภัยของยาเสพติด และหันมาทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม เช่น กิจกรรมโครงการ To be Number One โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและสังคม ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นอยู่เสมอ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี จนเป็นที่ยอมรับของคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และหน่วยงานต่างๆ ดังเช่นได้รับเกียรติให้เป็นวิทยากรจิตอาสาของอำเภอภูกระดึง การจัดกิจกรรม PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งในและนอกสถานศึกษา กิจกรรมสานสัมพันธ์ชุมชน ด้านความกตัญญู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนและแสดงออกถึงการกระทำต่างๆ บนพื้นฐานของความกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดา ผู้มีพระคุณ และประเทศชาติเสมอมา ข้าพเจ้าดูแลบิดามารดาตามกำลังความสามารถเหมาะสมแก่ฐานะ สำหรับผู้มีพระคุณจะช่วยเหลือหรือตอบแทนบุญคุณถ้ามีโอกาสอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังปลูกฝังความกตัญญูกตเวทีให้กับนักเรียน โดยการแสดงให้เห็นเป็นแบบอย่างผ่านกิจกรรมต่างๆในสถานศึกษา เช่น วันไหว้ครู วันปัจฉิมนิเทศนักเรียน เป็นต้น ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยการใช้วิชาชีพที่เรียนมาด้านการแสดง ถ่ายทอดความจงรักภักดีผ่านการแสดงนาฏศิลป์ โดยมีการปลูกฝังให้กับนักเรียน ผ่านกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา กิจกรรมประเพณีสรงน้ำพระพุทธเมตตาบนยอดภู กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม เป็นต้น นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังส่งเสริมและปลูกฝังให้เพื่อนร่วมงานทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ในการสร้างพื้นที่สีเขียวให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และให้ทุกคนในโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อมใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่า ด้านความซื่อสัตย์สุจริต ข้าพเจ้าปฏิบัติตนและแสดงออกถึงความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ ผ่านการปฏิบัติตนดังนี้ ข้าพเจ้าเป็นคนรักษาคำพูดที่ให้ไว้ต่อตนเอง ให้ข้อมูลหรือพูดในสิ่งที่ดีและถูกต้องเป็นจริง ได้แก่การให้ข้อมูลหรือการถ่ายทอดความรู้ที่ถูกต้องตามหลักวิชาให้แก่ผู้เรียน จนผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ และได้รับรางวัลจากการแข่งขันกิจกรรมต่างๆมากมาย เช่น การแข่งขันศิลปหัตถกรรมวิชาการนักเรียนระดับชาติ กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ในระดับดีเยี่ยม ชนะเลิศประจำปี 2564 เป็นต้น ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยคำนึงถึงความถูกต้องละอายและเกรงกลัวต่อการกระทำความผิด และไม่เคยได้รับโทษทางวินัย มีการเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นแกนนำในการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ เช่น การรณรงค์การเลือกตั้ง การนำเสนอนวัตกรรมการแก้ไขปัญหาในโครงการโรงเรียนสุจริต ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความเสียสละ โดยคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักอยู่เสมอ โดยไม่เอื้อประโยชน์ต่อตนเอง เป็นคนรักษาคำพูดที่ให้ไว้ต่อผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติตนต่อผู้อื่นด้วยความซื่อตรง บริสุทธิ์ยุติธรรม และรักในระบอบประชาธิปไตย รวมถึงปฏิบัติงานโดยยึดหลักรักษาผลประโยชน์ของทางราชการและส่วนรวมเสมอ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความซื่อตรง ไม่เอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้อง จนเป็นที่ได้รับความไว้วางใจของสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้เป็นกรรมการด้านต่างๆ เช่น เป็นหัวหน้าคณะกรรมการดำเนินกิจกรรมโครงการ To be Number One ในสถานศึกษา เป็นคณะกรรมการตัดสินงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ทั้งในระดับกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษา และระดับเขตพื้นที่การศึกษาเป็นต้น ด้านความรับผิดชอบ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนและแสดงออกถึงความรับผิดชอบในการทำงานดังนี้ ข้าพเจ้าแต่งกายถูกต้องตามระเบียบและสุภาพเรียบร้อย เหมาะสมกับกาลเทศะ เช่น การแต่งกายตามระเบียบของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานต่างๆ ในฐานะครู มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลาไม่ให้เกิดผลเสียต่อทางราชการ และทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ทั้งในและนอกเวลาราชการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาการศึกษา และการสร้างสรรค์สังคมที่ดี ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานศึกษา เช่น การแต่งกายในแต่ละวัน การนำนักเรียนช่วยเหลือกันทำความสะอาดเขตบริการในสถานศึกษา การช่วยกันประหยัดพลังงาน การสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโรคโควิด-19 เป็นต้น ข้าพเจ้ามาปฏิบัติงานตรงต่อเวลาอย่างสม่ำเสมอ และมีการแก้ไขปัญหาผู้เรียน ด้านการพฤติกรรมความกล้าแสดงออก โดยการส่งเสริมการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์จนเป็นที่ยอมรับและประสบผลสำเร็จผ่านนวัตกรรมโครงการโรงเรียนสุจริต และมีการสร้างนวัตกรรมการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมแก่นักเรียนผ่านกิจกรรมนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์โดยใช้รูปแบบ PKD Model และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ใช้นวัตกรรม Maple Five Step Model ในการจัดการเรียนการสอน อีกทั้งมีการต่อยอดผลงานที่เกิดจากการใช้นวัตกรรมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนจนได้รับรางวัลต่างๆ เช่น กิจกรรม Best Practice School โครงการโรงเรียนสุจริตประจำปี 2563 กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการขับเคลื่อนนวัตกรรมทางการศึกษาของสพป.เลยเขต 2 ครูวิถีใหม่วิถีคุณภาพได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ระดับดีเยี่ยม และรางวัลครูดีศรีเมืองเลยประจำปี 2564 ซึ่งเป็นรางวัลที่เชิดชูเกียรติแก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่มีพฤติกรรมปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตนครองคนครองงาน ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของชาติต่อไป ด้านอุดมการณ์ ข้าพเจ้ามีความตั้งมั่นในอุดมการณ์คุณธรรมเพื่อเป็นหลักในการยึดปฏิบัติตนและปฏิบัติงานดังนี้ อุทิศตนให้งานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในเรื่องของการตรงต่อเวลา และอุทิศตนในการปฏิบัติงาน มีการเข้าร่วมกิจกรรมช่วยเหลืองานขององค์กรชุมชนต่างๆ เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมทอดกฐินของวัดในชุมชน กิจกรรมประเพณีของอำเภอภูกระดึง เป็นต้น ข้าพเจ้ามีความอดทนต่อความยากลำบากในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนผ่านกิจกรรมต่างๆ ของชุมนุมนาฏศิลป์ในสถานศึกษา มีความเอาใจใส่ต่องานที่ได้รับมอบหมายในทุกๆงาน และข้าพเจ้าปฏิบัติงานทั้งในและนอกเวลาราชการอย่างเต็มความสามารถ และมีคติส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ ผลงานนักเรียนต้องมีการเผยแพร่ลงสื่อสังคมออนไลน์ เช่น YouTube Facebook เป็นต้น เพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้กับนักเรียน และส่งต่อความภาคภูมิใจนี้ให้กับครอบครัวคุณครูสถานศึกษา และข้าพเจ้าให้ความช่วยเหลือปรึกษาและแนะนำในการปฏิบัติตนปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาคุณภาพของเพื่อนร่วมงานและนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ การทำงานในสิ่งที่รัก ผลลัพธ์ย่อมจะดีแน่นอน เพราะหากว่ามีความรักในงานที่ทำอยู่ มันจะไม่ใช่เพียงแค่งาน แต่มันหมายถึงความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่รัก ความสุขในการทำงานที่เรารักคือหนทาง ไม่ใช่ปลายทาง และงานนั้นต้องสร้างประโยชน์และให้แง่คิดกับสังคม ขอบคุณครับ